จูบไม่ได้ หอมแก้มไม่ได้ครับ เลือดเลือด
นะ
ไม่อย่างลื่นนะโคตรลื่น ถ้าหนูไปฝั่งนู้นอย่างลื่น เอาให้หนูลองไป
เอาให้น้องเลยหยิบให้น้อง
โอ้โหเจ็บเจ็บหัวเข่า
อย่าถูก นั่นจะค่ะ น้องให้น้องจับให้น้องจับ น้องจะจับ จับตัวหนูนั่นแหละ เดี๋ยวพี่ข้าวเอาให้แล้ว
โอ๊ย
พี่ข้าวหยิบให้หนูหน่อย
นะ
บอกพี่ข้าวหยิบให้หนูหน่อย
เลื่อน เลื่อน เอา
จะอยู่เฉยๆนะน้องจับได้แล้วนั่น <laughs> หลุดอีกแล้ว
โอ้ยเหนื่อย